สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับผมถ้าเกิดอยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์ดีกว่านะครับผมต่อจาก อี พี ที่แล้วว่าใน อี พี หลังของเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะผมของไพ่เดอะมูนหรือว่าไพ่ดวงจันทร์นะครับภาพของไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นภาพของผู้หญิงคนที่อยู่ในบ่อน้ำของเขาเนี่ยแล้วเขาเหมือนกับมองดูดวงจันทร์มองดูดวงจันทร์แล้วเหมือนกับ มีความรู้สึกว่าเรารู้สึกเหมือนกับคิดถึงรู้สึกเหงารู้สึกเหมือนกับนึกถึงใครบางคนเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับสภาพในตอนกลางคืนนึกถึงดวงจันทร์ก็จะนึกถึงสภาพเวลาการเปลี่ยนแปลงในช่วงตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนเนี่ยเราค่อนข้างจะนึกถึงใครสักคนหนึ่งชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ นะครับทุกๆคืนทุกๆวันเวลาตอนกลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะนึกถึงคนที่เคยนอนอยู่ข้างเราเคยนอนกอดกันเคยกอดกันนะครับผมหรือคนที่เคยบอกว่าฝันดีเราเนี่ยแหละก่อนนอนเพราะฉะนั้นไพ่เดอะมูนใบนี้บอกว่ามันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเหงารู้สึกคิดถึงใครสักคนหนึ่งรู้สึกเหมือนกับ รอเวลารอใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับรอจนน้ำตาของเขาเนี่ยหล่นมาเป็นบ่อน้ำเห็นไหมครับรอมาตั้งนานแล้วเขาไม่เห็นมาสักทีนึงอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างอยากรู้ว่าเขาคิดถึงรู้สึกกับเราบ้างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่เดอะมูนใบนี้บอกชาวสิงห์หลายท่านว่าคุณรู้ปัญหาดีว่าตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องความรักอะไรกันบ้างและตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างกับความสัมพันธ์แต่เราสงสัยอย่างหนึ่งก็คือความรู้สึกที่เขาเนี่ยรู้สึกแบบเราบ้างหรือเปล่านะตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราสองคนเคยบอกฝันดีเราสองคนเคยนอนกอดกันเราสองคนเคย คุยกันเคยอยู่ด้วยกันตอนกลางคืนหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นการที่นึกถึงใครสักคนหนึ่งตอนกลางคืนก็ได้สำหรับชาวสิงห์เองในตอนนี้นะครับซึ่งไพ่ใบต่อมาเนี่ยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่าสามดาบหรือว่า Three of Swords นะครับไพ่สามดาบใบนี้บอกว่าเห็นไหมครับผมว่า เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเอามือก้มก้มหน้าแล้วก็เหมือนกับร้องไห้นะครับแล้วเหมือนกับจับกระดาษที่จดหมายของเขาเนี่ยที่จดหมายใบนี้เนี่ยหรือข้อความที่เขาส่งไปเนี่ย นะครับเหมือนอาจจะส่งไปบอกคิดถึงใครหรือว่าบอกรักใครหรือว่าอยากจะบอกขอโทษใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่คุณนึกหรือสิ่งคุณอยากจะทำหรือสิ่งคุณอยากจะบอกเนี่ยเหมือนกับมันบอกไม่ได้มันส่งไปไม่ถึงถูกจดหมายตีกลับมานะครับหรืออาจจะถูกใครสักคนหนึ่งบอกเลิกหรือใครสักคนหนึ่งเนี่ยบอกลาด้วยความรู้สึกว่าทำให้เราเจ็บปวดและเสียใจนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ Three of Swords ใบนี้บอกชาวสิงห์หลายท่านว่าทุกอย่างตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่คุณกับเขาแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของคนสองคนสามคนหรือว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ทำร้ายจิตใจกันไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกไม่ว่าเราจะบอกว่าขอโทษไม่ว่าเราจะบอกว่าเรารักนะไม่บอกว่าเราจะคิดถึงหรือว่ารอคอยเขายังไงก็ตามไพ่ใบนี้บอกว่าสามดาบมันมีแต่ความเจ็บปวดเสียใจรอคอยคุณอยู่ก็ได้นะครับเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่นั่งส่งข้อความหรือนั่งนึกถึงใครสักคนหนึ่งก็จริงนะอาจจะมีใครหลายคนที่เป็นอยู่แบบนี้คิดถึงคนที่เรารักคิดถึงคนที่จากเราไปนะครับผมแต่เราไม่สามารถพูดไม่สามารถบอกไม่รู้ว่าต้องติดต่อเขายังไงในการที่ดึงใครสักคนหนึ่งเนี่ยกลับมาหาเราอีกพยายามส่งข้อความไปคุยกับเขาก็ได้ก็แล้วนะพยายามจำได้ด้วยว่าข้อความล่าสุดที่เราส่งให้เขาเนี่ยเขายังไม่ตอบเรากลับมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่สามดาบใบนี้บอกว่ามันเจ็บนะที่เราส่งข้อความไปหาใครสักคนหนึ่งหรือว่าบอกขอโทษบอกรักบอกคิดถึงใครสักคนหนึ่งไปแต่เหมือนพูดไปเท่าไหร่ก็ไม่ถึงเขาสักทีเหมือนกับไพ่สามดาบใบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยก็เลยขึ้นมาว่า The Strength เข้ามาสำหรับชาวราศีสิงห์หลายท่านในช่วงของ อี พี นี้เนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ใครก็ตามถ้าผ่านเหตุการณ์แบบนี้ในอดีตนี่คือไพ่ของอดีตนะครับปัจจุบันเนี่ยมีไพ่ The Strength เข้ามานะครับ The Strength นี่คือเหมือนกับผู้ใหญ่ที่เติบโตแข็งแรงขึ้นแล้วเราอายุเยอะมากขึ้นเรามักมีประสบการณ์มากขึ้นเรารู้แล้วว่าต้องวิ่งยังไงเรารู้แล้วว่าเราต้องเดินแบบไหนมันถึงจะไม่ล้มไม่เจ็บไม่ปวดไม่เสียใจอีกเพราะฉะนั้นไพ่ The Strength ใบนี้ได้บอกชาวราศีสิงห์หลายท่านว่าตอนนี้คุณเริ่มกลับมาเป็นคนที่เหมือนกับเริ่มดูแลตัวเองแล้วเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าเริ่มกลับมาทำให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งเริ่มกลับมาให้ตัวเองมีเสน่ห์เริ่มกลับมารักตัวเองเริ่มกลับมาออกกำลังกายเริ่มกลับมาเป็นห่วงตัวเองรักตัวเองมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ยนะครับ The Strength ใบนี้เนี่ยมาบอกชาวราศีสิงห์หลายท่านว่า ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณ ลืมหรือว่าบอกให้คุณแข็งแกร่งหรือบอกให้คุณเหมือนกับกลับมา ออกไปจากคนนั้นซะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าใครก็ตามถ้ายังเสียใจอยู่ใครก็ตามถ้าเกิดยังร้องไห้ส่งข้อความไปขอโทษเขาก็แล้วแต่เหมือนกับเสียงขอโทษของเราเนี่ยมันเบาไปเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าให้เราเหมือนกับกลับมาดูแลตัวเองบ้างนะใครที่ทำร้ายเราใครที่ไม่ดูแลเราเนี่ยใครที่ไม่แคร์เราเราร้องไห้เราเจ็บปวดเราเสียใจแต่เขาไม่เคยแคร์เราเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่ากลับมาแคร์ตัวเองบ้างกลับมาดูแลตัวเองกลับมาทำตัวเองให้แข็งแรงแข็งแกร่งดูบ้างนะครับกลับมารักษาตัวเองดูบ้างเพราะฉะนั้นใครก็ตามถ้าเกิดยังอยู่ความเจ็บปวดความเสียใจอยู่หรือว่า ร้องไห้หรือส่งข้อความไปขอโทษเขาหรือส่งข้อความไปหาเขาแล้วเนี่ยมันไม่ไปถึงไปไม่ถึงเขาสักทีนึงเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าก็ให้เราเหมือนกับทำไปเถอะทำไปก็ถึงที่สุดแล้วทำไปก็ทำดีที่สุดแล้วนั่นเองกลับมาแข็งแกร่งกลับมาดูแลตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองดีกว่านะครับและใครหลายคนก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนั่นเองอาจจะหลุดพ้นออกมาแล้วก็ได้ ซึ่งไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า The Magician นะครับผมหรือว่านักมายากลเพราะฉะนั้น The Magician ใบนี้เนี่ยมาบอกชาวราศีสิงห์ว่าตอนนี้คุณมีอะไรสิ่งหลายอย่างมากมายที่คุณต้องทำ ผมคิดว่าตอนนี้คุณอาจจะมีการวางแผนความคิดหลายๆอย่างที่เราต้องการความสุขต้องการความรักที่มันดีๆอ่ะนะครับใครก็ตามถ้าเกิดต้องการความรักที่มันดีๆเนี่ยไพ่ใบนี้ The Magician ใบนี้เนี่ยบอกว่าเราต้องรู้จักพยายามตามหาพยายามสร้างมันขึ้นมาอะไรที่มันพังลงไปเนี่ยเหมือนกับไพ่ The Moon เข้ามา กลับไปก็ไม่รักเธอเหมือนเดิมกลับไปก็อาจจะเจอปัญหาแบบเดิมอีกกลับไปเขาก็ไม่ใช่ความรักที่เรื่องของคนสองคนแล้วเขาอาจจะไปไหนต่อไหนแล้วก็ได้นะครับผมเขาเขาอาจจะเหมือนกับ มีความสุขยิ้มมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่ก้าวหน้าไปเรื่อยแล้วแต่เราเนี่ยอาจจะยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นแบบนี้เนี่ยไพ่ The Magician บอกว่าเราเองก็ไม่ใช่คนที่มันไม่มีประสิทธิภาพเราเองก็ไม่ใช่คนที่เหมือนกับไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นไพ่ Magician ใบนี้ว่าเราเป็นคนหนึ่งนะที่มีความรู้ความสามารถสามารถทำสิ่งต่างๆได้ตามใจตัวเราเองตามสิ่งที่เราต้องการเองเราสามารถทำมันได้ด้วยมือของเราเองไม่จำเป็นต้องขาดเขาแล้วเราต้องทำไม่ได้ขาดเขาแล้วเราอยู่ไม่ได้ขาดเขาเราก็ทำได้เราอยู่ได้นั่นเองนะครับแล้วไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The Star ด้วยผมคิดว่าตอนนี้ชาวราศีหลายท่านเนี่ยนะครับผมอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับเป็น The Star เริ่มมีความอบอุ่นเริ่มมีการที่เหมือนกับวางแผนเรื่องอนาคตนะครับผมวางแผนการสร้างครอบครัวอยากมีลูกคิดกับใครอยากคบกับใครก็อยากจะแต่งงานอยากมีลูกอยากสร้างครอบครัวแล้ว เราเริ่มมองเห็นอนาคตมากขึ้นเราเริ่มเหมือนกับมีเสน่ห์มากขึ้นเพราะฉะนั้นไพ่ The Star ใบนี้เนี่ยบอกชาวราศีหลายท่านว่าตอนนี้คุณอาจจะเริ่มเหมือนกับมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาให้ความสนใจ มีคนเข้ามาเห็นว่าคุณเป็นคนที่พร้อมจะมีครอบครัวแล้ว เห็นคุณเป็นคนที่เหมือนกับอบอุ่นนะอ่อนโยนเห็นไหมครับ ดูแลเด็กๆเหมือนกับภาพของไพ่ใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาดูแลเด็กๆดูแลลูกๆของเขาให้เขามีความสุขอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวสิงห์หลายท่านว่าคุณตอนนี้อาจจะเหมือนกับเริ่มฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้นแล้ว อะไรที่เคยทำผิดพลาดไปในอดีตอะไรที่เคยทำแย่ไปในอดีตเนี่ยเราพูดขอโทษคือจบไปแล้วนะครับ ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มเหมือนกับรู้แล้วว่าต้องทำยังไงให้มันดีขึ้น รู้แล้วต้องทำยังไงเหมือนกับจะพร้อมเป็นครอบครัวกับสักคนหนึ่งนะครับ เริ่มอ่อนโยน เริ่มเหมือนกับมีเสน่ห์มากขึ้นแล้ว เริ่มเหมือนกับมีคนเข้ามาให้ความสนใจเข้ามาเห็นคุณแล้วเหมือนกับมันเหมือนกับมีความหวังมีความรู้สึกดีๆอะไรเงี้ยว่าเออคุณสามารถเป็นครอบครัวเขาได้นะ คุณสามารถสร้างครอบครัวได้นะ แบบนั้นเลยนั่นเองนะครับ และไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าไพ่ Five of Cups หรือว่าไพ่ห้าถ้วยนะครับ ผมถึงบอกไงครับผมว่าใครก็ตามเห็นคนรักของเราหรือคนที่เคยทำร้ายเราหรือคนที่ทิ้งเราเนี่ยไปไหนต่อไหนแล้วแต่เราเหมือนกับยังนึกถึงสิ่งที่มันเป็นอดีตอยู่เลยนะครับทุกเวลาตอนกลางคืนหรือว่าทุกเวลาที่เราว่างเพราะไพ่ห้าถ้วยใบนี้เนี่ยเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเขานั่งอยู่บนโซฟาแล้วเหมือนกับแทนที่เขาจะพักผ่อนหย่อนใจทำจิตใจให้สงบกลับไปนึกถึงความเจ็บปวดในกระดาษซะงั้นน่ะกลับไปนึกถึงข้อความที่เราคุยกันเรื่องราวต่างๆนานาที่เราเคยผ่านกันมา เพราะฉะนั้นไพ่ห้าถ้วยใบนี้คงบอกความรู้สึกของชาวราศีสิงห์หลายท่านแหละว่าคนเดียวที่เราคิดถึงคนเดียวที่เรารักคนเดียวที่เราเป็นห่วงป่านนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะป่านนี้ใจเธอเป็นยังไงบ้างทำไมถึงไม่มาหากันเลยทำไมถึงไม่เป็นห่วงกันเลย จะไปไหนก็ไม่บอกเราจะทำอะไรก็ไม่บอกเรารู้ไหมว่าเราอยู่คนเดียวรู้ไหมว่าเราคิดถึงรู้ไหมว่าเราเหงาแค่ไหนเพราะฉะนั้นไพ่ห้าถ้วยใบนี้ก็เป็นความรู้สึกของชาวราศีสิงห์หลายท่านแหละว่าผมเข้าใจนะว่าคุณคิดถึงเหมือนกับ อี พี ที่ผมดูมาที่ผ่านมาแต่ไพ่ใบนี้ก็เหมือนกันแหละคุณก็ยังคงรู้สึกเหมือนกับ เราเป็นห่วงเขาและผ่านอะไรกับเขามาเยอะเราเลยเหมือนกับยังนึกถึงอยู่ยังคิดถึงถึงเขาคนนึงคนเดียวอยู่นะครับคิดถึงใครสักคนนึงที่เหมือนกับคิดถึงใจจะขาดอะอยากให้เขากลับมานะครับอยากให้เขากลับมาหาเราอยากให้เขากลับมานึกถึงเราบ้างอยากให้เขาเหมือนกลับมาแบบไหนก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามขอให้เขากลับมาด้วยความรู้สึกแบบนั้นเลยรอมานานและรอเวลามาตั้งเนิ่นนานแล้วเขาไม่เห็นมาหาสักทีนึงจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นกี่ปีรอมาตั้งเนิ่นนานแล้ว เขาไม่เห็นจะมาสักทีหนึ่งไพ่ใบต่อมาก็เลยบอกชาวสิงห์หลายท่านว่าเป็นไพ่ของ Queen of Wands นะครับ Queen of Wands ใบนี้บอกชาวราศีสิงห์หลายท่านว่าคุณเองอาจจะเหมือนกับเห็นแล้วแหละว่าตอนนี้คนรักของคุณอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่ไม่แคร์คุณเลยแต่เห็นไหมผมว่าผู้หญิงคนนี้เขาพยายามเตือนคนนี้ผู้ชายคนนี้ว่าอย่าเอามือเนี่ยไปจับกองไฟนะไม่งั้นจะเจ็บปวดไม่งั้นจะเสียใจนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกชาวราศีสิงห์หลายท่านว่าให้คุณเนี่ยเหมือนกับเป็น Queen of Wands บ้างคือเหมือนกับจะไปแคร์คนที่เขาไม่แคร์คุณนะครับ โอเคครับอย่าไปแคร์คนที่เขาไม่แคร์คุณนะครับผมเพราะเห็นไหมครับผมกำลังจะบอกคุณว่าผมเนี่ยเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งที่มือของคุณตัวของคุณนะครับผมเอามือไปจับกองไฟเองไม่มีใครจะทำร้ายคุณเลย ไม่มีใครทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจเลยนะครับชาวราศีสิงห์นอกจากตัวของคุณจะทำร้ายตัวของคุณเองนอกจากตัวของเราเองที่เหมือนกับยังบีบก้อนหินนั้นไว้ยังเหมือนกับเอามือจับกองไฟ ยังนึกถึงใครสักคนหนึ่งที่นึกไปยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถกลับไปย้อนคืนอะไรได้อีกต่อไปแล้วไม่สามารถกลับไปบอกเขาว่าขอโทษไม่สามารถบอกเขาว่าเรารักเสียใจเราเราคิดถึงเขาทำได้แค่เพียงรอเวลาให้มันผ่านพัดไปแบบเนี้ยแต่สิ่งที่คุณควรทำที่สุดคือเหมือนกับคุณถือไม้เท้าหยุดเลิกทำร้ายตัวเองนะครับผมหยุดทำให้ตัวเองเจ็บปวดหยุดทำร้ายตัวเองได้สักทีหนึ่งนะครับไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาไพ่สี่เหรียญเข้ามาไพ่สี่เหรียญใบนี้บอกชาวราศีสิงห์หลายท่านว่าใครก็ตามถ้าเกิดกำลังหาคำตอบอยู่ว่าคนรักของคุณเนี่ยเขายังมีคุณอยู่หรือเปล่าคนรักของคุณเขายังนึกถึงคุณอยู่หรือเปล่าไพ่สี่เหรียญหรือว่า Four of Pentacles ใบนี้เนี่ยบอกชาวราศีสิงห์หลายท่านว่าเขายังมีคุณอยู่นะแต่เหมือนกับมันอยู่ลึกสุดใจเลยมันอยู่ในหัวใจของเขาเลยทิ้งไว้ในใจเขาเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญใบนี้ว่าเราเนี่ยเหมือนกับ อย่าไปต้องเราไม่ต้องไปพูดหรือไม่ต้องไปบอกเขาหรอกนะครับผมว่าเรารักเขาหรือเราคิดถึงเขาแค่ไหนไม่ต้องไปบอกว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้างไพ่ใบนี้คือไพ่สี่เหรียญหรือ Four of Pentacles มาบอกชาวราศีสิงห์หลายท่านว่าคุณเนี่ยคงอยากจะบอกคนรักของคุณหรือว่าคุณทำไปเรียบร้อยแล้วแหละว่าเราทิ้งทุกอย่างไว้ในใจของเขาไว้แล้วนะครับผมอะไรที่เราเคยบอกอะไรที่เราเคยให้ทุกอย่างที่เราให้เขาเนี่ยนะครับผมเหมือนกับเราไม่ได้เอาคืนมาเลยมันอยู่ในใจของเขานั่นแหละทิ้งไว้ในใจของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับทิ้งไว้ในใจเธอก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไปตามหาไม่ต้องไปค้นหาไม่ต้องไปนั่งคิดสงสัยหรอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกกับเราบ้างหรือเปล่าเขายังมีเราอยู่บ้างหรือเปล่าแน่นอนครับไพ่สี่เหรียญใบนี้บอกว่าคนที่เขาทำร้ายคุณคนที่เขาจากคุณไปเนี่ยเขายังนึกถึงคุณแล้วก็ยังมีคุณอยู่นะเผื่อวันใดที่เขาไม่มีใครเผื่อวันใดที่เขาตามหาเนี่ยเขาไปค้นในหัวใจเขาหรือเหมือนกับผู้หญิงคนนี้พอเปิดตู้ออกมาไปค้นออกมาเนี่ยก็จะเจอคำตอบว่ามีอะไรมากมายเลยสิ่งดีๆมากมายเลยเนี่ยที่เราเคยให้เขาหรือว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยให้เขานั่นเองรอเขาอยู่หรือว่าอยู่ในใจของเขานั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญใบนี้ว่าคุณทิ้งความรักทิ้งทุกอย่างทิ้งสิ่งดีๆไว้ในหัวใจของคนนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเผื่อวันใดเนี่ยเขาจะนึกขึ้นเองเผื่อวันใดเขาไปค้นไปหาเนี่ยเขาก็จะเจอเองนะครับไม่ต้องไปนั่งถามไม่ต้องไปนั่งคิดให้มันวุ่นวายอีกต่อไปไม่ต้องทำร้ายตัวเองต่อไปแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกับเดอะสเตนได้แล้วนะครับ ไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Five of Wands หรือว่าไพ่ห้าไม้เท้านะครับไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นภาพของคนหลายหลายคนที่เหมือนกับเถียงกันหรือเหมือนกับมีคำพูดนะครับผมมีการที่เหมือนกับปรึกษาหารือก็มีการขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นใครก็ตามไพ่ห้าไม้เท้าใบนี้บอกว่าใครก็ตามถ้าเกิดทะเลาะคนที่เรารักใครก็ตามถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องความรักถ้าไม่ใช่เรื่องของรักสามเศร้าล่ะ เรามีไพ่ห้าไม้เท้าเขาบอกคุณเรียบร้อยแล้วว่าขอให้คุณเนี่ยนะครับผมเหมือนกับพยายามบอกกล่าวเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับผมว่าเขาเหมือนกับพยายามชี้นะแต่เหมือนกับเขาก็อยากจะบอกอธิบายให้ฟังว่าเหตุผลอะไรที่มันไม่เข้าใจกันเหตุผลอะไรที่เหมือนกับเราทะเลาะกันเพราะฉะนั้นไพ่ห้าไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีท่านว่าใครก็ตามถ้าเกิดยังเป็นไพ่ขึ้นมาว่า เรายังคุยกับเขาอยู่เรายังติดต่อเขาอยู่เรายังพยายามบอกเขาได้อยู่ว่าอะไรคือสิ่งที่ไม่เข้าใจกันอะไรคือสิ่งที่มันทำให้เราเหมือนกับเลิกกันหรือว่ามองหน้ากันไม่ติดหรือว่าทำให้เราโกรธกันเนี่ยไพ่ใบนี้ว่าขอให้บอกเขาเถอะขอให้เตือนเขาเถอะขอให้คุยกับเขาเถอะไม่ใช่ว่ามีปัญหากันแล้วเงียบมีปัญหากันแล้วไม่ยอมบอกมีปัญหาและเลือกที่จะไม่ติดต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ The Hanged Man เข้ามานะครับไพ่ใบนี้คือบอกความรู้สึกของชาวราศีสิงห์หลายท่านเลยคือบทสรุปของความรักเลยว่าคนเดียวที่เราคิดถึง คนเดียวที่เรารู้สึกเหมือนกับคิดถึงเธอแทบใจจะขาดคิดถึงเหมือนกับทรมานเนี่ยคิดถึงแล้วเหมือนกับรู้สึกว่าไม่สามารถทำอะไรได้เลยทำได้แค่เพียงเหมือนกับรอเวลารอแล้วรออีกไม่เห็นเขามาสักทีหนึ่งรอคอยใครสักคนหนึ่งด้วยความรู้สึกทรมานนะครับผมอยากจะรู้ว่าเขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่าเขาเป็นยังไงบ้างเป็นห่วง เป็นห่วงเขาแต่ว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาเป็นห่วงเราบ้างหรือเปล่าไพ่ใบนี้เลยเหมือนกับทำได้แค่เพียงแค่คิดถึงนะครับผมทำได้แค่เพียงเหมือนกับรอเวลารอแล้วรออีกเขาไม่เห็นมาหาสักทีหนึ่งอยากให้เขากลับมาก็เหมือนกับทำอะไรไม่ได้อีกเพราะฉะนั้น The Hanged Man ใบนี้บอกว่าเราเหมือนกับคนที่ถูกแขวนคอหรือว่าถูกที่เหมือนกับ ห้อยหัวเอาไว้หรือไม่ก็รู้สึกเหมือนกับถูกทำให้ทรมานถูกคำสาปให้รอคอยรอคอยใครสักคนหนึ่งด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับเจ็บปวดทรมานเหมือนกับถูกสาปเอาไว้เลยนั่นเองนะครับก็เข้าใจความรู้สึกนี้ดีแต่ถ้าเกิดใครถามว่าคนรักของคุณจะกลับมาหรือเปล่าคนรักของคุณที่เขาทำร้ายคุณหรือไม่เข้าใจกันหรือทะเลาะกันเนี่ยแค่เรื่องของการที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่าไพ่ใบนี้บอกว่าสี่เหรียญกับไพ่ Queen of Wands บอกว่าให้เราเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนใจเย็นๆนะครับผมค่อยๆคุย เปลวไฟเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาแล้วเราจะเอามือตัวเองเนี่ยไปจับเปลวไฟอีกหรือเปล่าในเมื่อทะเลาะกันแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ก็บอกคุณเหมือนกันว่าเราเนี่ยจะสร้างปัญหาทะเลาะกันอีกหรือเปล่า โอเคครับผมก็มาดูไพ่ Oracle กันนะครับผมแนะนำชาวราศีสิงห์ว่าไงกันบ้างนะครับผมใครก็ตามนะครับผมถ้าเกิดมีปัญหาคนรักไพ่สี่เหรียญบอกว่าถ้าเกิดเรายังมีทางติดต่อหรือมีทางพูดคุยอยู่เนี่ยให้คุณเหมือนกับพยายามติดต่อพยายามพูดคุยกับเขาก่อนนะครับผมถ้าเกิดเป็นเรื่องความไม่เข้าใจกันเปลวไฟมันร้อนอยู่แล้วเราอย่าเอามือไปยิ่งทำให้มันร้อนอีกทำร้ายตัวเองอีกนะครับลองคุยกันดีๆลองเหมือนกับไม่เอาไฟไปเสริมไปสุมมันหรือว่าเพิ่มเปลวไฟให้มันร้อนแรงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Oracle เขียนว่า all is connect ทุกอย่างที่คุณติดต่อเขาได้ใครก็ตามถ้าเกิดมีปัญหากันเรื่องความรักใครก็ตามถ้าเกิดต่อให้คนนั้นจะทำร้ายคุณหรือทำผิดต่อคุณยังไงก็ตามถ้าคุณยังคิดถึงเขาถ้าคุณอยากจะคุยกับเขาหรือว่าอยากจะให้เขากลับมาเนี่ยนะครับหรือว่าเราอาจจะไม่อยากให้เขากลับมาก็ตามไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเราคิดถึงใครสักคนหนึ่งเนี่ยไพ่เขียนว่า all is connect ทุกอย่างที่คุณติดต่อเขาได้ทุกอย่างที่คุณสามารถติดต่อเขาไปได้เนี่ยปลดบล็อกนะครับผมหรือว่า ติดต่อเขาไปลองพูดคุยกับเขาดูลองพูดว่าขอโทษแต่ไม่ต้องให้การไม่ต้องให้เขากลับมาหรอกแค่พูดว่าขอโทษต่อให้เราเป็นฝ่ายผิดก็ตามต่อให้เขาเป็นฝ่ายผิดก็ตามแต่พูดว่าขอโทษก่อนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะครับโอเคครับ ก็ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมสวัสดีครับ